โอ้ เสื้อผ้า โอ้ยดนตรีละมุนนุ่มงวงช้าง โอ้ เออเสียง โอเคครับวันนี้ รีแอครำกับครูจี๊ปจะมา รีแอคการแสดงที่มีชื่อชุดว่าไตรตรึงษ์ครับเป็นของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามซึ่งโพสต์ไว้โดยช่องสุริยะสอนสุระนะครับอ่าโอเคเราไปชมการแสดงแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายทั้งนี้อาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดงไปเลย โอ้ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทวดานางฟ้าบนสวรรค์ชั้นไตรตรึงษ์งี้เหรอ อ๋อไตรตรึงษ์ไตรเป็นว่าสามโลกทั้งสามเหรอโอ้ช้างเอราวัณมาโอ้ เสื้อผ้า โอ้ยดนตรีละมุนนุ่ม เออชุดเทวดาสวยดี เฮ้ยอันนี้ของ ของฝั่งไหนฝั่งครูหรือฝั่งศิลปินโอ้ยงาช้างไอ้งวงช้าง โอ้ เออเสียงแตรเสียงสังมาว่ะ เสียงแตรสั่งมาฉันนึกว่า โขนสมเด็จ ตอนพรหมมาสตร์ ทำดนตรีดีทำดนตรีดี อันนี้ราชภัฏมหาสารคามอ๋อไม่ใช่มมสเนาะราชภัฏมหาสารคาม แต่เหมือนกับจัดเซตฉากถ่าย ขึ้นมา เอาดอหรือในหอประชุมหรือในมุมไหนของตึกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเหรอ เหมือนเหมือนเซตฉากขึ้นมา แหมไอ้ผ้าฉากนี้ถ้าขยายไปให้เต็มกรอบพุทฟิเมียไอ้กรอบ กรอบฉากข้างหลังก็จะดีมากเลยอะ ขนสมเด็จมินิ <laughs> อันนี้สายครูหรือสายศิลปินไม่เห็นมีคนคอมเมนต์บอกเลยบอกหน่อยแล้ว ดนตรีดี อุ้ยแล้วตาพระอินทร์ที่ขึ้นไปอยู่ข้างบนนั่นไม่เสียวเหรอหน้า เออช้างขยับหูได้ production คนพระราชทานปะเนี่ย พระมหาชัยบอกเสียงอีสาน <laughs> เอาเอาเหมือนถืออะไรมาด้วยเนี่ย ถือเครื่องดนตรีมโหรีอ๋อเป็นนางฟ้า พนักงานมโหรีดนตรี มีคนไปนั่งอยู่บนก้อนเมฆไปนั่งทำไมอ่ะ คณะมนุษย์ อ๋อ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สายศิลปิน โอเค เลิศ
สจันงามนำเขตปอง
โอ้ยทำหัวทำอะไรอลังการนะลูก
อีลานาง เหลือวันนี้เบยเบิกฟ้าสันใหญ่ในเมืองสูงนี้แล้ว
สีสันผ้าถุงสวยลูก แหมถ้ามี smoke หน่อย อ้ามีมีนี่หว่า
พันพันตู้เปิดปองสดับยินสีฟ้า
เออ มี smoke มี dry ice หน่อยจะเลิศเลย dry
วิจิตเทวาสันลันเลียนกนกอ่อนน้ำไตรตรึง
ice เลี้ยงพื้นหน่อยแต่ก็อย่างว่าเนาะ เดี๋ยวจะ แพงไป <laughs>
พระมหานครวรวนเวินจา เทวาตั้งยังฝ่ายเมือง เรื่องแดนดาวเศร้าเบื้องมหาใหญ่
อืมมีกล้องมุมต่ำอ๋อ
อาณา
เหมือนส่งที่หน้าตึกหน้าอาคารอะไรเนาะ
แดนนี้แล้ว
แล้วแบบ
โอ้ยแม่นใดนอกะบ่สม
ปูพื้นทำ ฉากข้างหลัง
ดาวว่าดึงเดือในว่า
มาเพื่อการส่งงานครั้งนี้ใช่ไหม
สัตพันเลื่อมฟ้าสมีงามใด ใส่ซอง
ขอบคุณค่ะ ทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณนะครับ
สวนทองนอกเกตแก้วโอ้ย
เดี๋ยวดูโชว์ก่อนเนาะ เออ makeup ดีนะขนาดมองไกลๆอย่างนี้รู้สึกว่าเออ
มนเทียนแผ่ว
makeup แต่งหน้าโอเค
โอ้ย หุงอาณา เฮืองอาณาโอ้
ถ้ารำมีความเป็นพื้นเมือง
ย
ผสมผสานกับนาฏศิลป์ไทย
โอ้ ยโอ
แบบห้ลวงแบบราชสำนักถ้าสอดสูงผาลงผาลามาพร้อม
ยโอ โอ้ยลานาม
เออ ฉันยอมใจในการทำช้างของเธอจริงๆ เออ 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 อุ้ยนักแสดงเยอะว่ะ เอ้ย ดนตรีฟังสบายอ่ะ โอ้ย ดนตรีเพราะจังเลยอ่ะ ทำบ้านไหนเนี่ย สิ้นแพงมาก มีคนบอกสิ้นแพงมาก นั่งบนก้อนเมฆน่าจะเป็นมเหสีทั้งสี่ของพระอินทร์หรอ เออ มีตีบท โอ้ย เพลงเพราะมาก เพลงเพราะมาก ใครทำเพลงเนี่ย เบคแฮมหรือคีตาอีสานเนี่ย อุ้ยเพราะ เพลงเพราะ นักแสดงมาจากไหนอ๋อ ขอถามนิดนึงนะคะ สบายเขาเรียก เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร อ่ะ มีคนถามตอบหน่อยนะ สบายเขาเรียกว่าอะไร อ๋อ เบคแฮม นั่นไง ว่าละชะ โอ้ย เมคอัพแบบช่ำๆว่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เออ ดนตรีเขาเก๋อะมีเฮเฮอะไรเนี่ย
แก้วมณี ไทยชย บริคลแก้วมณีสัตตาภาราศี
สงสารแก่งไฟเฟือยฟอนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวคราวหน้าได้ไหมอ่ะ ทำนองเหเรือลาว อ๋อ ฝั่งลาวก็มี ของอีสานก็มีเหเรือเหรอ เลิศ สิ้นสวยมาก ฉันให้สิ้น
พระศาสดา
ไม่คิดว่าสิ้นอีสานมานุ่งใส่กับเครื่องกองคอห้อยหน้าแล้วมันจะสวยแบบนี้
บรมโคตมาเหล่า
แต่คนเยอะแถวแอบเบียดเบียดนะ ว่าไหม เออเออ ชอบ position นี้
ดาวดึงพระนคร
ไม่ต้อง balance เป็นกลุ่มๆ
ดาวดึงพระนครเกษมสโมสรเทพมรพระอัค
เป็นเหมือนพรหมาสฉบับอีสานอะ ว่าปะ เออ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 ยิ้มย่ำและยังหัวงี้น่ารักเก๋ ชื่นชมก่อนคนชุดนี้เนี่ย ลงทุนสูงทำช้างทำฉาก แล้วก็ต้องทำ costume เยอะแยะไปหมด หัวเหอ รัศมี ยอดกระบังหน้า ห้อยหน้ากำไล และต้นแขน โอ้ ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ แต่ละสตูจะเรียบเรียงเสียงกลองไม่เหมือนกัน โอเค เออเออเออแต่ดูลนลนรีบๆนะ เวลาซอยเท้าออกมา อาจจะอยากจะให้ถึงตำแหน่งให้ไวอะเนาะ ครูจี๊ปว่าเวลาทำโชว์นะทุกคนลูกๆ ถ้ายังเป็นนักศึกษากำลังจะทำนะ ลูกต้องเผื่อเวลากะเวลาในการ move จากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งให้ดี ไม่งั้นจะดูลนๆ ซอยเท้า ซอยเท้าอะไรอย่างเงี้ยไปต้องดูเรื่อง timing ดูแบบเรื่องเวลาให้ดี ไม่งั้นจะดูลนๆ ดนตรีเพราะมาก บ้านตาเบคแฮมเนี่ยว่าไม่ได้นะ บ้านเขาแบบ ทำดนตรีเลิศ มีความเป็นอีสานสมัยใหม่ แต่ก็ไม่ทิ้งความเป็นดั้งเดิม อู้ยคลิปนี้เป็นการ live stream ยาวแล้วก็หลายโชว์มากเลยเนาะ สำหรับคนที่มาดูย้อนหลังนะครับ ครูจี๊ป stream สดบน YouTube ไปเมื่อคืนนี้ แล้วก็เปิดหลายโชว์ต่อเนื่องไม่ได้พักเบรกเหมือนทุกครั้ง แล้วเดี๋ยวครูจี๊ปจะมาตัดคลิปทีหลัง โอ้ prop ใบส่งใบสีมาว่ะ เฮ้ย ถ้าพูดถึง production ความอลังการอันนี้ให้นะ ดนตรีดีจังเลยอ่ะ นักศึกษาที่ทำผลงานแล้วใช้บ้านนี้ทำดนตรี <laughs> รับรองไม่ผิดหวัง ก็ทำดีจริงๆ เพราะมาก อุ้ยภาพจบภาพจบสวยมาก เออ position ดีภาพจบสวยมากจุดการวางตำแหน่งดีโอเคครับกล่าวโดยสรุปการแสดงชุดไตรตรึงของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามคุณจิ๊บชื่นชม production นะ คุณทำ costume อลังการฉาก นะครับ prop ตัวช้างเอราวัณลงทุนสูงแล้วก็เอ่อการทำโชว์ choreograph ก็มีการเอาท่ารำนาฏศิลป์ไทยนาฏศิลป์พื้นเมืองมาผสมผสานกันคุณจิ๊บว่าทำได้ดีเสื้อผ้าอาภรณ์สวยซิ่นสวยมากนะครับถ้าจะให้ติหรอติงนิดเดียวครับครูจี๊ปว่าการ move การเคลื่อนแถวเนี่ยบางครั้งมันดูรีบๆลนๆไปนิดนึงนะครับเนื่องด้วยนักแสดงอาจจะเยอะด้วยนะครับหรือว่าอยากจะให้ไปถึงในจุดตำแหน่งที่วางเอาไว้ด้วยก็เลยดูลนๆไปหน่อยแต่ว่าโดยรวมดีครับเป็น production ที่อลังการเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับใน อี พี หน้าครูจี๊ปจะเรียกการแสดงอะไรโปรดติดตามนะครับอ่ะ